ย้อนกลับไป นะครับทางแฟชั่นไอแลนด์ก็สายตรวจกับรปภก็เลยไปช่วยกันควบคุมตัวมาได้นะครับทีนี้ตอนที่ได้ตัวมาเนี่ยในลักษณะที่เขาก็อยู่ในอาการค่อนข้างที่จะ อ่ามึนเมานะครับมึนเมาก็เราก็พาตัวกลับมาที่สถานี นะครับเพื่อที่เพื่อที่จะได้ดำเนินการทางกฎหมายนะครับก็ในช่วงของณจุดเกิดเหตุเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่มีร่องรอยบาดแผลแต่อย่างใดนะครับครับ
ค่ะเมื่อนำตัวมาถึงแล้วอะค่ะตอนนั้นเขาหมดสติเลยหรือเปล่าคะหรือว่ายังคงโวยวายอยู่
ครับ อ่า อย่างนี้ครับก็เท่าที่พอมาถึงมาถึงสถานีเนี่ย ก็ตำรวจก็ได้ช่วยกันประคองเขาลงจากรถแล้วเขาก็มานอน ลงมาก็นอนสภาพเหมือนคนที่ ที่เมาไม่ค่อยได้สติ นะครับก็นอนครับนอนที่พื้น ตรง
ค่ะเบื้องต้นนี่มีการหลายคนสงสัยว่ามีการทำร้ายกันเกิดขึ้นหรือเปล่า
ไม่มีครับไม่มีก็หลังจากหลังจากนั้นเนี่ยต้องต้องเรียนว่า พอเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเห็นเห็นอาการของ ของของ ใช้คำว่าอะไรดีผู้เสียชีวิต อาการไม่ดีนะครับก็เลยเรียก แจ้งไปทางมูลนิธิเพื่อที่จะได้นำตัวส่งโรงพยาบาลก็ได้มีการดูแลก็ประเมินก็ทำการเหมือนว่าเขาขาดอากาศเขาก็ได้มีการทำ ซี พี อาร์ เบื้องต้นนะครับหลังจากนั้นก็มูลนิธิก็ร้องขอ มีในส่วนของกู้ชีพของของโรงพยาบาลก็ตามไปสมทบอีกส่วนหนึ่ง ครับ
เขาขาดอากาศจากสาเหตุอะไรอะฮะ
ไม่ทราบครับก็ต้องบอกอย่างนี้ครับพอ พอทางทีมกู้ชีพเนี่ย ลงความเห็นว่าเขาเขา เขาเสียชีวิตเขามีอาการกระสับกระส่ายครับ
อืม
อืม
นอนก็เหมือนกับคน คนคนคนเมาอะครับก็กระสับกระส่ายดิ้นรนนิดหน่อย
ฮะ
อือฮึ
ดูตำรวจเขาก็เลยกังวล
อืม
ค่ะเขาเสพยาเสพติดมาไหมคะ
ครับ ไม่ทราบครับเดี๋ยวต้องรอผลชันสูตร
แสดงว่าระหว่างการควบคุมตัวเนี่ยก็ไม่ได้มีการใช้กำลังอะไร
อืม
ไม่มีทางฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็แพทย์ชันสูตรร่วมทำการชันสูตรตามตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับการชันสูตรเบื้องต้นไม่พบร่องรอย บาดแผลไม่พบร่องรอยการทำร้ายใดๆเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ครับก็หลังจากนั้นเราส่งศพไปผ่าชันสูตรเพื่อรอยืนยันผลการเสียชีวิต
ตอนนี้ได้รับแจ้งผลรายงานผล
ยังครับ